3 2 1 ร้อยถอนเนี่ยคุณดูตรงนี้ดิเนี่ยคำสั่ง โอ้แต่ดูเข้าโค้งดิคุณผู้ชมเสน่ห์จริงนะคือ MINI เนี่ยซื้อมา 10 ปี ก็ยังไม่รู้สึกว่าเขาเก่า 231 ม้าแรงบิด 3 2 1 ไปตามสั่งเลย ถ้าใครเคยขับโกคาร์ทไม่ใช่การขับขี่เหมือนรถยนต์ปกติว่ามันเต็มระบบไหมมันไม่มีพวกถ้าคุณเป็นแฟน MINI จริงๆยังไงคุณก็ชอบคุณหลงรักเขาแน่ๆอยู่แล้ว ช่วยกลับมาพบกันอีกครั้งนะช่อง Cokey P วันนี้ผมได้รถยนต์น้องเล็กนะฮะที่บอกว่าเป็นตัวกลั่นตัวจี๊ดตัวแรงของทางค่าย MINI มานะฮะผมอยู่กับ MINI JCW หรือ John Cooper Works ตัว Hatch นั่นเองสำหรับราคาค่าตัวนะครับ 3,418,000 บาท รุ่นนี้เป็นรุ่น LCI หรือ Minor Change ที่เขาเพิ่งปรับสดๆร้อนๆเลยนะครับ detail ภายนอกเนี่ยมีการปรับเยอะเหมือนกันทั้งลายล้อทั้งกระจังหน้าทั้งขอบต่างๆที่เขาเน้นความทันสมัยมากขึ้นแต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น MINI นะแถมกับคันนี้เป็นตัว JCW ด้วยคือรุ่นที่แรงที่สุดในเครื่องสันดาปเขาแหละนะเครื่องเบนซิน 2.0 4 สูบ Twin Power Turbo 231 แรงม้าแรงบิด 320 นิวตันเนี่ยนะครับ0ถึง106 วิกว่า top speed เนี่ย240 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างนะความเป็น MINI โกคาร์ท feeling จัดเต็มเหมือนเดิมนะเดี๋ยววันนี้จะพาไปลองขับกันว่าจี๊ดจ๊าดขนาดไหนก่อนไปชมกันผู้ชมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมซุปเปอร์กาแฟ Coffee Rich เคียงคู่สู้กับคุณทุกวัน
ซุปเปอร์กาแฟภารกิจรับลุ้นทอง100วันรวยเป็นล้านรวยทุกวันรวยทุกสัปดาห์รวมมูลค่ากว่า2,500,000 บาทดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook และ LINE ซุปเปอร์กาแฟ
นะฉะนั้นก็ไปลองขับกันเลยเราขึ้นไปลองนั่งกัน พื้นฐานยังเป็น MINI อยู่คุณผู้ชมเป็นรถตัวถังที่แบบโปร่งๆแบบนี้แล้วก็ค่อนข้างกระทัดรัดเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ฟังกันนะอันนี้คือเสียง standard เลย เหยียบเบรก กดลง นี่คือ John Cooper Works โอเค นะฮะก็เช่นเคยคุณผู้ชมก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยฉะนั้นก็อย่ารอช้านะขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องแล้วไปทดสอบกันเลยครับ โอเคเปลี่ยนมุมกล้องมาที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ผมอยู่บน MINI John Cooper Works Hatch นะครับรุ่น LCI หรือรุ่นปรับครั้งล่าสุดนั่นเองนะราคาค่าตัว 3,418,000 418,000 บาท ก็ในช่อง Cokey P เนี่ยไม่ได้นำ MINI มารีวิวมากมายนะ จะมีไม่กี่รุ่น ซึ่งเดี๋ยวหลังจากเนี่ยน่าจะเจอกันอีกหลายรุ่นทั้ง SE ที่เป็นตัวไฟฟ้านะครับไล่เอามารีวิวให้ชมกัน แต่วันนี้ผมอยู่บนตัว John Cooper Works Hatch นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่เขา LCI ไปหรือรุ่น Minor Change ไปเนี่ยไม่นานมานี้เอง มีการปรับปรุงภายนอกเนี่ยเปลี่ยนเห็นได้ชัดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกรอบต่างๆ สี gloss black กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ล้อนะครับ Circuit Spoke ของเขาขนาด 18 นิ้ว ดิสเบรกคาลิปเปอร์เบรกอะไรของ John Cooper Works ทั้งหมดเลย แล้วก็คันเนี่ยสีตัวถังภายนอกนะ เป็นสีเทานมตัดกับสีแดงอันเป็นเอกลักษณ์ของ JCW นะฮะก็ เดี๋ยววันนี้จะพาไปลองขับกันว่าเป็นอย่างไร ผมบอกไว้ก่อนคุณผู้ชม MINI เนี่ยนะฮะเขาเป็นเอกลักษณ์จริงๆ รถยนต์รุ่นนี้นะครับณปัจจุบันเนี่ยตอนเนี้ยอาจจะมีหลายๆรุ่นนะครับรถตลาดที่แบบว่าเฮ้ยตัวถังคล้ายๆ ตัวถังเหมือนๆนะฮะดีไซน์คล้ายๆอย่างนี้ตัวเล็กน่ารักทรงคล้ายๆอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณเคยขับ MINI จริงๆแล้วคุณเป็นเจ้าของอยู่แล้วอ่ะคุณจะทราบกันดีเลยว่าเรื่อง feel การขับขี่เรื่องโทนต่างๆของ MINI เนี่ยจะแตกต่างจากรถปกติรถบ้านปกติโดยสิ้นเชิงเลยนะครับเขาเป็น Go Kart Feeling หมายความว่าการทดพวงมาลัยการเซ็ตช่วงล่างเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็น feel ที่หาจากรุ่นอื่นไม่ได้เหมือนคุณขับรถโกคาร์ทเลยอ่ะคือมันไปแบบ1ต่อ1เลยนะพูดอย่างนี้เอาละกัน ถ้าเกิดคุณชอบ MINI ก็คือชอบเลยแต่ถ้าเกิดคุณไม่ชอบความตึงตังก็คือไม่ชอบเลยสำหรับการขับขี่ MINI ต้องพูดไว้ให้ทราบกันแบบนี้ตัวถังภายนอกจะแบบน่ารักน่ารักแต่พอคุณมาขับเนี่ยนะฮะ go-kart feeling เนี่ยมันทำให้คุณแบบตึงตังตึงตังตึงตังเลยนะครับแถมตัว JCW เนี่ยมีการเซตให้มันตึงตังตึงตังมากขึ้นไปอีก นะคือถ้าเกิดคุณสนุกสนานการขับขี่อ่ะผมว่าคันนี้ตอบโจทย์แต่ถ้าเกิดคุณชอบความนุ่มนวลขับสบายๆชิลๆอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นักอย่างที่ผมบอกนะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยนะฮะตัวถังเล็กๆแบบนี้มาพร้อมเครื่องเบนซิน4สูบ 2.0 ลิตร Twin Power Turbo เทคโนโลยีของ BMW นะครับ ให้กำลังแรงม้ารวมสูงสุดที่ 231 แรงม้าแรงบิด 320 นิวตันเมตรเกียร์อัตโนมัติ Steptronic 8 Speed นะครับแล้วก็ช่วงล่างเขาเรียกว่า Adaptive Chassis นะคือมันจะเป็นแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปตามโหมดแล้วก็แม้ว่าจะเป็นโหมด Green หรือโหมด Mid เนี่ยผมว่าก็ตึงตังนะแต่ข้อดีคือมันขับสนุกตัวถังสั้นอย่างเงี้ยนะฮะไปฟุบฟับฟุบฟับกับรถที่แรงๆแบบนี้รวมไปถึงเสียงท่อของ JCW เนี่ยคือแบบสนั่นลั่นทุ่งเลยนะฮะ รุ่นใหม่ LCI ภายนอกตกแต่งแบบใหม่นะ Gloss Black ต่างๆภายในก็มีการปรับเปลี่ยนเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย3ก้านทรงสปอร์ตเหมือนเดิมแต่พวก detail ต่างๆเนี่ยมีการเปลี่ยนมีการเน้นที่เป็นแบบเหลี่ยมๆมากขึ้นนะครับ Paddle Shift เป็นสีดำด้านนะครับจอชุดมาตรวัดตรงเนี้ยขนาด 5 นิ้วดิจิตอลเต็มระบบเขาบ่งบอกเลยตรงเนี้ยวัดรอบอันเนี้ยถังน้ำมันตรงกลางคือความเร็วนะจอกลาง 8.8 นิ้ว Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Touch Screen UI ต่างๆนะครับคล้ายๆกับ BM นะแต่รุ่นนี้จะมีความ wonderful จะมีความแบบลูกเล่นเยอะกว่าแล้วก็ขอบ Ambient Light ต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนตามการปรับอุณหภูมิด้วยคุณดูเห็นนะเนี่ย ปรับอุณหภูมิเขาก็เปลี่ยนหรือว่าถ้าเกิดคุณเปลี่ยน Ambient Light เองเนี่ยภายในมีทั้งหมด 6 สีเยอะขึ้นแล้วนะครับจอต่างๆคือตอนกลางคืนเนี่ยจะสวยมากเพราะว่าตามขอบประตูตามเนี่ยด้านใต้อะไรเงี้ยเต็มไปหมดนะครับเกียร์จอยสติ๊กแบบนี้ที่คุ้นเคยกันนะครับเดี๋ยวพาไปลองขับว่าเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นใดคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะลองขับไปเรื่อยๆก่อนนะครับโหมดการขับขี่ของเขาเนี่ย มีทั้ง Sport Mid Green ซึ่งแต่ละโหมดเนี่ยหน้าจอก็จะเปลี่ยนสีแตกต่างกันพอเป็นสปอร์ตจะเป็นสีแดงผมขับ Mid ผมขับแบบ Standard Original ก่อนเลยละกันยังไงก็ตาม MINI นะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยดีไซน์ภายนอกเขาน่ารักจริงนะแต่ยิ่ง JCW เนี่ยพอคุณไปขับเนี่ยคุณจะแบบว่าเฮ้ย โอ้โห MINI ขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย นะครับเบาะนั่งเนี่ยคือแบบเป็น bucket seat เลยคุณผู้ชมคิดดูแล้วกัน JCW เนี่ยต้องบอกให้ทราบตามตรงว่าเป็นซีรีส์เหมือนแบบเหมือนรถแข่งอะนะครับเขาเกิดมาจากรถแข่งนะการเป็นรถที่แบบว่า แข่งขันนะฮะการเซตต่างๆเนี่ยคือมันเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นโดยเฉพาะจริงๆเนี่ยตอนนี้คุณดูดิรอบเดินเบา แม้ว่าจะเป็นเครื่อง4สูบ 2.0 ลิตรนะครับแต่รอบเดินเบาเนี่ยคือก็มีเสียงคลอมานะครับค่อนข้างดุเลยเนี่ย นี่คือเสียง original ดูการเปลี่ยนเกียร์ดูอะไรต่างๆ นะฮะเนี่ยนี่ผมเหยียบปกติเลยนะเหมือนคุณขับปกติทั่วไปใช้ชีวิตประจำวันน่ะเนี่ย คุณดูแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราไป0ถึง100กันดีกว่า นะครับสำหรับ MINI JCW Hatch ราคาค่าตัว 3,418,000 บาทคันนี้นะครับ JCW เนี่ยจริงๆมีตัวถังอื่นด้วยไม่ใช่แค่ Hatch นะครับเรื่องของเอกลักษณ์ความเป็น MINI เนี่ยผมว่าตัว Hatch เนี่ยชัดเจนที่สุดนะครับแต่เขาก็พยายามปรับปรุง line up ให้มีตัวถังอื่นขึ้นมานะครับตอบโจทย์คนที่แบบว่าครอบครัวใหญ่มากขึ้นรถครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่า line up ตอนนี้ค่อนข้างเยอะ นะแต่ยังไงผมว่าตัว Hatch เนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์ของ MINI MINI เนี่ยต้องแบบรถเล็กๆคล่องตัว handling เนี่ยคุณดูดิเห็นป่ะ เนี่ยไปตามพวงมาลัยเลยอะ แต่ก็รุ่นนี้ก็จะมีความสดใหม่ผสมขึ้นมาเพราะว่าเรื่องของจอมาตรวัดนะฮะดิจิตอลเต็มระบบอะไรต่างๆภายในเปลี่ยน trim เทอมต่างๆนะครับภายนอกเนี่ยพวกกรอบช่องไฟนะครับกรอบไฟหน้าต่างๆที่สมัยก่อนจะเป็นโครเมียมเนี่ยรุ่นนี้ก็จะเป็นตัว gloss black นะโลโก้ MINI CI ใหม่ตัวลายล้อนะครับของ John Cooper Works ก็เป็นล้อใหม่ เนี่ยตอนนี้ผมขับขี่ด้วยความเร็วประมาณ80ในจอน่าจะเห็นอยู่มันชัดเจนนะแล้วคุณดูเรื่อง handling นะอันนี้ความเร็วที่ใช้กันน่าจะปกติทั่วไป เนี่ยคุณดูพวงมาลัยดิ เห็นป่ะ1ต่อ1เลยนะผมจะบอกว่าเขาคือ go kart feeling เปลี่ยนเลนด้วยความเร็วประมาณ80 3 2 1เนี่ย คือถ้าเกิดคุณชอบมุด คุณชอบรถที่ขับสนุก MINI มีให้คุณเต็ม 100% แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้แบบ ตัวถังแบบนิ่มนิ่มนวลๆนะครับ เป็นรถ daily use เป็นรถแบบครอบครัว มีผู้ใหญ่นั่งอะไรเงี้ยผมว่าสไตล์อย่างเงี้ยผู้ใหญ่น่าจะร้องไห้เลยอะ โอเค นะกลับรถตรงนี้เลย เดี๋ยวเราเหยียบเต็มร้อยกันนะครับ ในโหมด Mid หรือโหมด Standard ผมไปข้างหน้าเลยผมว่าพอจริงๆ บอกเลยพอตรงเนี้ยแค่นี้ก็พอแล้ว0ถึง100เนี่ยคันนี้เขาเคลมมาที่ 6.4 วิ โอเคนะครับ MINI เหยียบเต็มร้อยโหมด Mid 3 2 1โอ้ดู change เกียร์ร้อยถอน นี่คือโหมด normal นะ โหมด standard เนี่ยคุณดูตรงนี้ดิ เนี่ยมันไปตามสั่ง โอ้โห เนี่ย นี่คือ MINI นะตัวถังสั้นและช่วงล่างแบบเนี้ย รวมกับ handling ต่างๆ นะครับ เป็นเอกลักษณ์ แถมคันนี้ JCW ยิ่งเดือดขึ้นไปอีกอะนะครับ และนี่คือเสียงท่อเสียงต่างๆ ในโหมดปกติทั่วไป นะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปลองทางยาวๆกันดูว่าเรื่องอัตราเร่ง เรื่องความแรงเรื่องต่างๆ การเก็บเสียงเป็นไง นะครับ ก็คือออกแนวแบบตึงตังนั่นแหละนะฮะ แต่แค่อยู่ที่ว่าคุณจะชอบขนาดไหนเนาะอ่ะเลี้ยวตรงนี้ เห็นปะมุดโคตรมันเลยอะดูดิ โอ้โห ดูเสียง change เกียร์ นะครับ ความเป็น MINI ยังไงก็ MINI นะฮะ ซึ่งเรื่องของการดีไซน์เรื่องอะไรเขาเป็นเอกลักษณ์อย่างนี้มายาวนาน แล้วก็รุ่นใหม่ๆเนี่ย พยายามจะปรับให้มันทันโลกทันสมัย มีเทคโนโลยีต่างๆ จัดเต็มมากขึ้น แต่เอกลักษณ์เขายังต้องชัดเจนอยู่นะครับ มันคือเสน่ห์จริงๆนะ คือ MINI เนี่ยบอกตรงๆ ซื้อมา 10 ปีเก่าๆ ก็ยังไม่รู้สึกว่าเขาเก่าเลย เพราะว่าโมเดลอย่างนี้เขาใช้กันนานมาก โอเคนะฮะ เหยียบเต็มร้อยไป โอ้โห หลังติดเบาะโอ้ โอ้ โอ้ และการเบรกการต่างๆ คือการจับเบรกเนี่ยไวและหนึบมาก นะฮะ อัตราเร่งต่างๆ โหมด mid เนี่ยผมว่าก็ชิลๆได้นะครับ คือคันเร่งมันจะไม่sensitive มาก แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวผมปรับสปอร์ตเนี่ยคุณลองดูแล้วกันความแตกต่าง นะฮะเรามาเรื่อง handling เมื่อกี้ลองให้ดูตอนประมาณ 70-80 ตอนนี้ถึงประมาณ 90 กว่า ถึงเกือบ100เนี่ยอ่ะเรื่องพวงมาลัยน้ำหนักไม่เยอะแต่firm และคมมาก คือคุณปรับนิดเดียวเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยมันไปเลยหน้ามันไปตามที่เราหักเลยอะระยะฟรีแทบไม่มีเลย นี่คือเอกลักษณ์ของ MINI เหมือนกัน ระยะฟรีแทบไม่มีเหมือนกัน นะครับ แล้วความดีงามของความ firm เนี่ยคืออะไร คือเวลาคุณขับขี่ด้วยความเร็วสูง มันจะมั่นคงอ่ะพี่เขาหลบ ขออนุญาตเร่งจากประมาณเกือบ100 3 2 1 ดูเสียงท่อดิ โอ้โหความเร็วสูงประมาณนึงนะเนี่ย โอ้โห เจ้าจิ๋วตัวแสบจริงๆคันนี้ มีรถข้างหน้าขออนุญาตเบรก นะครับคันนี้จับอาการได้เลยการเก็บเสียงผมถือว่าเป็นรถนะครับจากยุโรปที่ การเก็บเสียงเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากเพราะว่าหลังจากประมาณ140เนี่ยเริ่มดังมากแล้วอาจจะด้วยตัวถังอาจจะด้วยอะไรด้วยนะฮะแล้วก็เสียงจากพื้นถนนเนี่ยหายห่วง110 120ก็เข้ามาแบบดังแล้วเหมือนกันนะครับคืออย่างที่บอกผู้ชมว่าซีรีส์ของเขาเนี่ย เป็นรถ track ถามหาความนุ่มนวลความนุ่มเงียบมันหายากอยู่แล้วนะแต่ถามว่ามันขับสนุกมาก เนี่ยแล้วขับเร็วประมาณ100คุณดูเรื่อง handling เนี่ยเห็นป่ะ ไปตามสั่งเลยนะเนี่ย หน้าจิกมากและคมมากช่วงลงช่วงล่างนะครับ go kart feeling นะอ่ะมากันต่อรุ่นนี้ผู้ชมรุ่นใหม่เขาจะมีเรื่องของพวก cruise control นะฮะเรื่องของพวกอะไรต่างๆเพิ่มเติมเข้ามาซึ่งมันก็ถือว่ามีมาให้นะเวลาขับทางไกลอย่างเงี้ยสมมติคุณอยากใช้ cruise control นะกด limit ตรงนี้ มันจะขึ้นที่เราความเร็วที่เราขับอยู่บวกลบได้อ่ะ ผมบวกไปสัก เท่าไหร่130 130นะครับกดตรงกลาง set cruise control active นี่ไป บวกไป สัก120 120ไป เนี่ยดู อ่ะ140เลยก็ได้ดูซิแต่เขาไม่ใช่ adaptive นะ เขาเร่งเลยนะนี่ผมต้องเบรกเอง นะฮะก็อย่างที่บอกว่าเน้นการขับขี่ นะเรื่องแบบถามว่า adaptive cruise control อะไรต่างๆมีไม่มีไม่ชะลอไม่อะไรให้เลยเข้าโค้งตรงนี้ความเร็วประมาณนึงให้ดู เนี่ยดูดิ เนี่ย คือ MINI เห็นป่ะไปทั้งก้อนเลยอะ ดูโค้งตรงนี้นะความเร็วประมาณนึงเลยนะ อ่ะดูเอา เนี่ย นี่คือ John Cooper Works นะแต่จริงๆ MINI รุ่นปกติที่ไม่ใช่ JCW เนี่ย feel ก็แบบนี้เหมือนกันแต่แค่ JCW เขาจะเดือดขึ้นมานะทั้งเรื่องเครื่องทั้งเรื่องการเซ็ตช่วงล่างที่แบบ มันเดือดขั้นสุดแล้วอะนะครับนี่ดู เนี่ยเลี้ยวเลี้ยว ไปกระชับฉับไวไปเป็นก้อนนะครับคือมุดหนุกมาก <laughs> โอเคผู้ชมเดี๋ยวขากลับนะฮะผมจะปรับเป็นโหมดสปอร์ต ปรับเป็นโหมดสปอร์ตตรงไหนตรงนี้เลย ดันขึ้นโบ๊ะเป็นสีแดงแล้ว อ่ะ นะครับ เสียงรอบเดินเบาความ sensitive ของคันเร่งแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดคือตอนเนี้ยคันเร่งถ้าเกิดผมเหยียบปุ๊บมันพุ่งทันทีเลยนะผมรู้เลยอ่ะเนี่ยผมรู้เลยว่า powerful มากเนี่ยผมเลียคันเร่งนิดเดียวเองเนี่ยไหลๆนะครับนี่คือโหมดสปอร์ตแล้วนะเดี๋ยวขากลับลองกดยาวๆให้ดูเรื่อง handling เรื่องการเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูง นะพอเป็นโหมดสปอร์ตผมรู้สึกว่าพวงมาลัยเนี่ยนี่ความเร็วต่ำนะ40เอง หนักขึ้นด้วยและช่วงล่างนี่ออกแนวแบบตึกตักตึกตักตึกตักเลยอันนี้กลับรถตรงนี้ดู เดี๋ยว POV กลางคืนนะครับผมจะลองเรื่องไฟหน้าที่เป็น Matrix LED ให้ดูด้วยนะครับว่ามันส่องสว่างขนาดไหนเพราะว่าคันเนี่ยถ้าเกิดขับความเร็ว 70 ขึ้นไปตัวไฟหน้าแต่ละโคมเนี่ยเขาจะมี LED แบ่งเป็น4 layer เขาจะปรับการทำงานอย่างอิสระเลยว่าเฮ้ยตอนเนี้ยยิงตรงนี้นู่นนี่นั่นป้ายเป้ย drop ลงเวลามีรถสวนอะไรอย่างเงี้ยเขาแก้อาการเขาเรียกว่าลดการแยงตาให้ทั้งหมดเลยและตอนนี้คือโหมดสปอร์ตคุณดูพวงมาลัยดิ อย่างหนักเลยแล้วดูเสียงรอบ โล่งมาดี ขออนุญาตเร่งโหมดสปอร์ตนะครับไป3 2 1โอ้ โอ้โห โอ้ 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 เข้าโค้งนี้ โอ้โห แต่ดูเข้าโค้งดิคุณผู้ชม โอ้มันมากอ่ะ โอ้โห ดูตรงนี้ นี่คือ MINI จริงๆ โอ้โหอ่ะเปลี่ยนเลน บาย โอ้โห นี่ความเร็วประมาณหนึ่งเลยนะ ความเร็วประมาณหนึ่งเลย โหเดือดมากเดือดมาก เดือดสุดๆนะครับ ต้องยอมรับจริงๆว่าเรื่องของการขับขี่ที่สนุกสนานเนี่ยนะฮะ มันสนุกจริงๆนะครับอ่ะพี่เขาหลบแล้วขอเร่งจากประมาณ110เหยียบเต็ม100 3 2 1โอ้โหโอ้ โอ้ แรงจี โอ้ย โอ้ความเร็วสูงโอ้โหอ่ะลองเบรก โอ้โหเนี่ย นะเบรกหนักๆเมื่อกี้ก็ไม่สายเลยนะ คือด้วยช่วงล่างด้วยแรงต่างๆเขาดีไซน์มาแบบนี้ด้วยมันทำให้เวลาคุณขับขี่ด้วยความเร็วสูงเนี่ยมันมั่นใจทั้งการเร่งทั้งการเปลี่ยนเลนทั้งการเบรก นะฮะนี่ความเร็วประมาณนึงเลยนะเนี่ยที่ขับอยู่ตอนเนี้ย เร่งต่อ เนี่ยดูเสียงเขาดิ โอเค ขออนุญาตเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูง สำหรับ MINI JCW 3 2 1 3 2 1 นี่คือ MINI โคตรมันเลยอะ แต่ก็มากับความกระด้างความตึงตังนะ พูดตามตรงเลย นะถามหาความนุ่มแบบรถ Daily Use เนี่ย MINI ไม่มีอยู่แล้วนะฮะ คือเน้นการขับขี่ที่สนุก นะแต่รุ่นใหม่ๆก็เพิ่มเติมเทคโนโลยีต่างๆมาให้แหละนะทั้ง Cruise Control ทั้งอะไรต่างๆ แต่ก็ถือว่า มันเน้นการขับขี่เป็นหลักอะนะครับ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะพูดถึงเรื่องอัตราบริโภคน้ำมันด้วย นะฮะว่าเป็นอย่างไร โอเคนะ ในส่วนของความปลอดภัยต่างๆ ก็เต็มระบบนะครับ ABS EBD VSA นะครับโหมดการขับขี่ต่างๆนะ Sport Mid Green นะฮะโหมด Traction Idling ต่างๆ ก็มีครบนะแล้วก็ทางด้านฟังก์ชันที่ช่วยเหลือการขับขี่ Cruise Control นะหรือว่าจะเป็นพวกจอทัชสกรีน 8 นิ้ว 8.8 นิ้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีมาแต่ถามว่ามันเต็มระบบไหมมันไม่มีพวก Lane Departure ต่างๆ ไม่มีนะ Lane Departure Warning ออกนอกเลนดึงกลับไม่มีนะครับมีแค่ Cruise Adaptive ก็ไม่มี นะส่วนกระจกมองหลังอะไรต่างๆ ตัดแสงมีมาให้ นะครับแล้วก็เรื่องของกระจกด้านข้างเนี่ยนะครับ ตัดแสงเหมือนกันด้วย อันนี้คือผมถือว่าเป็นออปชันที่ BM กับ MINI เนี่ยเขาให้มาจัดเต็มจริงๆนะอันนี้ความเร็วประมาณ 80 เปลี่ยนเลน 3 2 1 เนี่ย อันนี้ยังขับอยู่โหมดสปอร์ตนะ แล้วตอนนี้คือผมปล่อยไหลเสียงรอบเครื่องนี่จะแบบวูวูวูนะจริงๆ คันนี้อาจจะไม่มีอะไรรีวิวมากนะครับ ยังไง MINI ก็คือ MINI เป็นรถที่มีเอกลักษณ์ชัดเจนมาก ไม่มีใครเหมือนเลย เรื่องการขับเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย นะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะว่า ถ้าชอบก็คือชอบ แต่ถ้าไม่ชอบนะคือไม่ชอบเลย โอ้โห ดูดิ โอ้ โคตรแรง หลังติดเบาะเนี่ยมีแบบหน้าหงายเลยอะ่ะ แต่ผมมีจุดสังเกตนิดนึงตรงที่รู้สึกว่า MINI JCW รุ่นใหม่ตัวนี้ Backfire ไม่ออกเลยนะฮะถ้าเป็นตัวเก่า ผมรู้สึกว่า Backfire เขาเยอะกว่านี้ ตัวเก่าเนี่ยเวลาถอนเท้าจากคันเร่งเนี่ยปั๊บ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 อันนี้ผมพยายามแล้วเนี่ย นิดเดียว เบามากปับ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 หลัง แต่และไม่เยอะด้วยโอ้รุ่นเก่านี่ครับ โอ้โหปัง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 อะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของอัตราบริโภคน้ำมันเฉลี่ยนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยนะฮะยันมาถึงตอนเนี้ยนะผมสามารถทำได้ที่ 9.6 ลิตรต่อ100 โล ซึ่งคุณก็เห็นว่าผมขับยังไง มีอัตราเร่งมี0ถึง100 มี ขับเร็วๆ ขับแรงๆ 100 โลหาร 9.5 10 โลลิตร 10 โลลิตร 11 โลลิตร ไม่ได้ขี้เหร่นะ ด้วยความที่เขาเป็นรถเครื่อง 4 สูบด้วยนะครับ ก็น่าจะ range ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดคุณขับปกตินะ ขับมิดอย่างเงี้ย อาจจะมีเร่งบ้างอะไรเงี้ยบ้างอะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะขึ้นแบบ 11 12 ได้อยู่นะฮะ แล้วก็ feel การขับขี่สรุปโดยรวมเลย MINI ก็คือ MINI นะครับ จะไปเทียบกับรุ่นอื่นรถไซส์เล็กไม่ได้เลย Go Kart Feeling ของเขาเนี่ยยังชัดเจน Go Kart Feeling หมายความว่าอะไร เขาบอกว่าเป็นการขับขี่ที่สนุกสนานเหมือนคุณไปนั่งขับโกคาร์ทถ้าใครเคยขับโกคาร์ทเนี่ยคุณจะรู้ดีว่าไม่ใช่การขับขี่เหมือนรถยนต์ปกติ เรื่องของพวงมาลัยเรื่องของช่วงล่าง จะเป็นแบบตึงตังตึงตังเลย แล้วก็เรื่องของ feel การขับขี่ต่างๆ จะสนุกมาก แต่ถามว่าความนุ่มนวลไม่มี จะเป็นออกแนวแบบตึงตังตึงตังตึงตังอะไรแบบนี้มากกว่านะครับซึ่ง MINI มีมาให้เต็มระบบเลย Go Kart Feeling ยังคงเอกลักษณ์อยู่นะครับผนวกกับคันเนี้ยเขาก็เป็น JCW ด้วยเรื่องท่อเรื่องอะไร peak ขึ้นมาอีก เรื่องของเครื่องยนต์นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมเครื่องเบนซิน 4 สูบ 2.0 ลิตร Twin Power Turbo นะครับ 231 ม้าแรงบิด 320 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ Steptronic 8 speed นะครับ ช่วงล่างเป็น Adaptive Chassis นะแล้วก็ดิสเบรก4ล้อของ John Cooper Works อะไรต่างๆ คือมันเป็นรถ High Performance ที่ผมว่าถ้าเป็นเครื่องสันดาปเนี่ยสุดแล้วของ MINI แต่ตอนนี้พอดีเขามีตัว SE หรือรถไฟฟ้าเนี่ย อันนั้นแรงกว่าเดี๋ยวมีคิวจะเอามาทดสอบให้ชมกัน นะครับ ส่วนเรื่องระบบความปลอดภัยต่างๆ ระบบอำนวยความสะดวกเนี่ย คันนี้ก็มีแต่ไม่เยอะ ก็มี Cruise Control เฉยๆ อะไรแค่นั้น Adaptive Cruise Lane Keeping อะไรต่างๆ ไม่มี นะครับผมบอกแล้วว่าเขาเน้นการขับขี่อ่ะเป็นรถ feel แบบดิบๆ มากกว่า หลักๆ โดยรวมประมาณนี้ คือถ้าเกิดใครอยากได้ MINI แล้วสุดในรุ่นจริงๆ John Cooper Works จบ หรือถ้าเกิดอยากได้ความรักโลกความแรงที่แบบเงียบๆ feel แบบล้ำสมัยหน่อย SE หรือไฟฟ้าก็มีขายแล้วถูกกว่าคันนี้ด้วยนะครับ ก็หลักๆประมาณนี้นะครับ ยังย้ำเหมือนเดิมว่าถ้าคุณเป็นแฟน MINI จริงๆ ยังไงคุณก็ชอบคุณหลงรักเขาแน่ๆอยู่แล้วนะเขามีความสดใหม่เขามีทันสมัยขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากได้ความกระด้าง คุณอยากได้ความนุ่มนวลอยากได้รถเล็กที่แบบน่ารัก แล้วก็ขับสบายนุ่มนวลไม่ชอบความกระด้าง คันนี้ไม่ชอบแน่นอน ชื่นชอบประการใดฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นรีวิวรถยนต์รุ่นอะไรนะครับ รอชมกันได้เลยนะครับ เจอกันบ่อยๆอยู่แล้ว วันนี้ผมโค้ขอตัวลาไปกับ MINI John Cooper Works Hatch ราคาค่าตัว 3,418,000 บาท เป็นรุ่นที่ขายปัจจุบันณตอนนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาโดยตลอดไปแล้วครับ สวัสดีครับ